สวัสดีครับและสุดท้ายนะครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิธีที่2ของการลบแบบอินเดียหรือเวทคณิตนั่นเองครับวิธีที่2นั่นก็คือการลบแบบ แปลงตัวลบทบ10ทบ9ชื่อเต็มๆนะครับวิธีการลบโดยการแปลงตัวลบทบ10ทบ9นะครับสัญลักษณ์ที่เราจะต้องเจอนะครับพระเอกของเราโผล่ขึ้นมาในสัญวิธีนี้เป็นวิธีแรกเลยนะครับนั่นก็คือสัญลักษณ์บาร์ครับ ขีดในลักษณะข้างบนตัวเลขนะครับใส่ข้างบนตัวเลขแบบนี้อ่านว่าบาร์นะครับซึ่งบาร์ทางคณิตศาสตร์นะครับหรือทางอินเดียเนี่ยมองว่าบาร์คือเครื่องหมายลบ คือเครื่องหมายลบครับทางคณิตศาสตร์หมายความว่าไงครับหมายความว่าเมื่อบาร์เนี่ยไปอยู่บนเลขอะไรนะครับเลขนั้นจะมีค่าเป็นลบครับ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับชื่ออย่างที่บอกนะครับการลบโดยการแปลงตัวลบทบ10ทบ9แปลงตัวลบนะครับแปลงตัวลบ ดังนั้นนะครับ เราจะแปลงค่าให้กับตัวลบครับซึ่งตัวนี้คือตัวตั้งนะครับตัวนี้คือตัวลบดังนั้นสิ่งที่เราต้องแปลงร่างให้คือก้อนนี้นะครับแปลงร่างให้ใหม่เพราะฉะนั้นตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับผมขอตั้งตัวตั้งใหม่นะครับ36943จากนั้นครับแปลงตัวลบโดยการทบ10ทบ9หลักการมีอยู่แค่นี้ครับ เลขในหลักหน่วยนะครับให้ใช้หลักการทบ10ครับ และที่เหลือครับถัดมาทั้งหมดเลยนะครับแปลงโดยการทบ9ครับ จากนั้นครับเมื่อสิ้นสุดการแปลงที่ทบ9ตัวในแล้วนะครับจากนั้นถัดไปให้ใส่เลข1บาร์ครับ ให้ใส่เลข1บาร์นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่า ด้านหน้านะครับจะต้องถูกลบด้วยเลข1มาดูนะครับวิธีการทำไงตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับต่อมาครับตัวลบนะครับแปลงตัวลบโดยการเริ่มจากตัวแรกคือเลข6ทบ10นะครับทบ10คือขาดเท่าไหร่ถึงจะเป็น10 6ขาดอยู่4นะครับใส่4ถัดมาครับทบ9 2นะครับทบ9ได้7 4ทบ9นะครับได้5 9ทบ9ได้0นะครับและ1ทบ9ได้8นะครับเมื่อสิ้นสุดการทบ10และทบ9แล้วนะครับให้เราใส่เลข1บาร์ข้างหน้านะครับ มีค่าเท่ากับลบ1จากนั้นครับวิธีการนี้วิเศษตรงนี้ครับเราจะแปลงจากการลบนะครับเป็นการบวกทันที แล้วเราก็จะบวกแบบเวทคณิตหรือบวกแบบทบจุดปกตินะครับ3บวก4มีค่าเท่ากับ7ครับ4บวก7มีค่าเท่ากับ11ครับใส่จุดนะครับใส่1ครับจุดบวก9เป็น10ใส่จุดนะครับเอา0มาบวก5เป็น5ครับ จุดบวก6เป็น7 7บวก0ได้7นะครับ3บวก8ได้11นะครับใส่จุดนะครับใส่1จุดมีค่าเท่ากับ1 1ไปบวกกับ0ตัวตั้งตัวหน้านะครับซึ่งไม่มีนะครับมีค่าเท่ากับ1 1ลบ1 5บาร์นี้มีค่าเท่ากับลบนะครับ1ลบ1จึงมีค่าเป็น0นั่นเองครับหรือไม่ต้องเติมก็ได้ ครับผลลัพธ์ก็เลยกลายเป็น 17,517 นั่นเองครับมาดูตัวอย่างที่2ครับหลักการเดียวกันเลยนะครับ9 4 2 6 1 8คือตัวตั้งเราไม่ได้แตะเลยนะครับเราจะแปลงร่างให้กับตัวลบเท่านั้นนะครับซึ่งตัวลบคือก้อนหลังนะครับโดยการทบ10แล้วก็ทบ9เสร็จแล้วข้างหน้าเป็น1บาร์นะครับ9ทบ10ได้1ครับ9ทบ9ได้0ครับ8ทบ9ได้1ครับ3ทบ9ได้6ครับ9ทบ9ได้0ครับจากนั้น6ทบ9ครับ6ทบ9ได้3นะครับเมื่อสุดแล้วใส่1บาร์ข้างหน้าเหมือนเดิมครับจากนั้นเปลี่ยนการลบเป็นการบวกได้เลยครับ8บวก1นะครับมีค่าเท่ากับ9ครับ1บวก0มีค่าเท่ากับ1ครับ6บวก1มีค่าเท่ากับ7ครับ2บวก6มีค่าเท่ากับ8ครับ4บวก0มีค่าเท่ากับ4 9บวก3ได้12ใส่จุดใส่2จุดมีค่าเท่ากับ1นะครับไปบวกกับ0ด้านหน้าเป็น1 1ลบ1ได้0นะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ 24,000 ไม่ใช่นะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ 248,419 นั่นเองนะครับและนี่ก็คือการบวกแบบ ทบ10ทบ9นะครับโดยการแปลงตัวลบครับ ขอบคุณครับ